ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยครับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคมเราไปชมกันเลยเจ้านี้ ก็ฝากมา เป็นแนวทาง ตัวเดียวเด่น ฝากมาวิ่งบนหกตัวที่วิ่งบนเจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา หก พันร้อยแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ด ต่อมาเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง คู่ศูนย์เก้า ศูนย์หก เจ็ดเก้า เจ็ดหก อดีตที่แล้วก็ผ่านหนึ่งหก แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่คู่ แนวทางคู่ สองตัว ต่อมาครับใบนี้ ชายกูร ฝากมาแนวทางคู่สองตัวเก้าห้า เจ็ดห้า สี่ห้า เก้าสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ก็ฝากมาแปดคู่ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ชมต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็ยังเป็นแนวทางของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ ฝากมาแนวทาง สิบล่างกันบนเจ็ดเก้า ฝากมาคู่เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า ต่อมาครับใบนี้ครับ หนุ่มสารคามฝากมา ชุดสี่หนึ่งเก้า คู่หนึ่งสี่หนึ่งเก้า เก้าสี่ เก้าแปด แปดห้าเจ็ดห้าห้าเก้า ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทาง ใบนี้ครับมังกรเดียวดาย มังกรเดียวดาย เจ้านี้ก็ฝากมาชุด ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เก้าสาม สองแปดหนึ่ง สองเก้าสาม ห้าศูนย์สาม ห้าแปดสาม ห้าเก้าสาม หกเก้าห้า ศูนย์แปดสาม สองศูนย์ห้า สองเก้าหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าสามหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง ต่อมาครับเจ้านี้ บ้านเดวา ฝากมาศูนย์กับหก แล้วก็คู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์เจ็ด สองหกเจ็ด สองหกห้า ต่อมาเจ้านี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ Hello Hello ฝากมาชุดสามตัวเป็นแนวทางหกสองสอง หกสองสาม หกสามสอง หกสามสาม เจ็ดสองสอง เจ็ดสองสาม เจ็ดสามสอง เจ็ดสามสาม แล้วก็ฝากมาโคสองสอง สองสาม สามสอง สามสาม มาต่อกันเจ้านี้เลย เป็นแนวทางหลวงพระบาง ฝากมาเจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ สามสี่ เก้าสาม เก้าสี่ สี่เจ็ดสาม เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสี่ เก้าสามสี่ เจ้านี้ต้อมจำเริญฝากมา แนวทาง ล่างและก็บนล่างหนึ่งศูนย์เก้า และก็ห้าเจ็ดเก้า แนวทางบนล่างของที่ห้าเจ็ดเก้า ก็ เป็นแนวทางของต้อมจำเริญ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้รวม รวมตัว ชุดสองตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งสองหนึ่ง สี่หนึ่งห้า สองหนึ่ง สองแปด สี่หนึ่ง สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด หกศูนย์หก หกศูนย์ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง วิไพรักษ์ ฝากมาแนวทางเด่นสองตัว บน ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางคู่สองตัว บนฝากมาคู่ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ก็เป็นแนวทางของแก้ ต่อมาครับเจ้านี้ สนพิษแสงสายแก้ว ฝากมาแนวทางหกประตูชุดเดียว หนึ่ง เจ็ด แปด แปด เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด คู่เจ็ด แปด ต่อมาครับเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางของปอง ฝากมาชุดแปด เก้า หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง รวมห้าชุด เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ทุกแนวทางที่แบ่งปัน ชมต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมา ชุดโบนสองตัวแล้วก็สามตัว เจ็ดสองหก เก้าสองหก ศูนย์สองหก แล้วก็ฝากมาคู่แปดเก้าแปดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสี่ เก้าสองเก้าสี่ ก็ อดีตที่แล้วก็ผ่านล่าง หนึ่งหก ต่อมาใบนี้ครับ เป็นแนวทาง หน่วยล่าง หน่วยรอก็คือหน่วยล่างฝากมาสามห้า สามห้า อดีตที่แล้วก็ฝากมาสามหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามห้าสองตัว เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ชุดบนฝากมา สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด รวมเก้าชุดรวมเก้าชุด อดีตที่แล้วก็ผ่าน ศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งหก ผ่านทานบนล่าง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย